2แพ็ค Epic ที่จะมาในช่วงวันปีใหม่นี้นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูกันนะโอ้โหเรียกว่ามีนักเตะที่หลุดออกมาเนี่ยเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันอย่าง Official แล้วนะครับมีคนแรกเลยคือ Big Time แกเรตเบลนะครับบุตเกตปูโยนะครับปีโลนะครับเชฟเชงโกคาซิยานะครับจอร์ดี้อัลบานะครับแอชริโคนะครับคาฟูบาโจและก็ยังมี 3 คนนี้อีกนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้ทีเด็ดเท่าไหร่นะพวกเซจินโยไม่ใช่เซอร์โรเบโตนะครับแต่ว่านักเตะใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีบุตเกตนะครับแล้วก็อัลบาเนาะจอร์ดี้อัลบานะครับที่มาเป็น Epic ครั้งแรกเลยสำหรับตัวที่เด็ดที่สุดเนี่ยคงจะหนีไม่พ้น Big Time นะครับของแกเรตเบลนะครับร่างนี้เป็นร่างในศึกชิง UCL นะครับที่เจอกับลิเวอร์พูลร่างตีลังกายิงนะครับ overall คาดการณ์น่าอยู่ที่ประมาณ107 108 เดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปนะครับคาดการณ์ค่าพลังหรือรีวิวค่าพลังในแยกและกันนะครับเพราะว่าอาจจะเวลาในคลิปนี้ไม่พอนะครับแต่สำหรับตัวที่คือทั้งหมดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ยืนยันนะว่าคนไหนจะมาวันไหนบางคนบอกว่าโหน่าจะมัดรวมกันมาในแพ็คเดียวแล้วก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นแพ็คที่มี Epic 6ตัวนะครับแล้วก็เปิดรวดเดียว6คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังไม่ยืนยันนะส่วนเบลเนี่ยก็ยังไม่แน่เลยว่าจะมาร่วมกับแพ็คไหนนะครับอาจจะมากับแพ็คนู้นแพ็คนี้หรืออาจจะเป็นแพ็คแยกแพ็คเดี่ยวของเขาหรือจะเป็นแพ็คซื้ออันเนี้ยยังไม่มีการยืนยันนะครับส่วนอีก5-6คนที่เหลือเนี่ยมาแน่ๆนะครับช่วงวันปีใหม่เนี่ยมาแน่ๆนะครับยังไงก็ตามเพื่อนๆควรเก็บทองรอกันไว้ด้วย และอีกหนึ่งแพ็คนะครับคือแพ็ค New Year Gift นะครับก็คือน่าจะมาในวันที่ 1 เลยนะฮะจะประกอบด้วยนูนเยสนะครับโอ้โหแค่นูนเยสคนเดียวอะชื่อนี้ก็สุดแล้วนะครับ Showtime นะครับเอนดิกด้วยนะโอ้โหแล้วก็เอมิลี่ด้วยนะครับก็แต่ละคนเนี่ยโอ้โหตึงๆทั้งนั้นนะโดยเฉพาะนูนเยสกับเอนดิกเนี่ยคือได้ 2 คนเนี้ยก็มาหาเทพแล้วอะครับโอ้โหงงเลยนะครับคือแพ็คเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับน่าจะมาวันที่1อะแน่ๆนะครับส่วนอีกพวก Epic ที่เหลือเนี่ยจะมาพร้อมกันเลยไหมรวดเดียวให้เปิดแบบยิงยาวเลยช่วงปีใหม่หรือยังไงก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับยังไม่ได้มีการยืนยันแบบเป็นทางการ Official นะแต่คิดว่าน่าจะมาช่วงเวลาเดียวๆกันนะครับอาจจะเปิดแบบโอ้โหรัวๆเลยยังไงก็ตามเพื่อนๆเนี่ยควรเก็บทองนะคือใครที่แบบกำลังคิดอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งไปเปิดแพ็คนู้นแพ็คนี้ Player of the Week แพ็ค Showtime นู้นเนี่ยอย่าเพิ่งนะผมว่ารอให้มารวดเดียวแล้วค่อยตัดสินใจเนี่ยดีที่สุดนะครับ